Hi guys, welcome to your mathematics class. It's me again, Teacher ปุ้ย สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่รายวิชา Mathematics มาพบกับ Teacher ปุ้ยอีกแล้วนะคะ English vocabulary time. ได้เวลาท่องคำศัพท์แล้วค่ะ But today you don't have to write them down into your notebook. แต่สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆไม่ต้องจดคำศัพท์ลงในสมุดนะคะ Long long ยาว Short short สั้นหรือเตี้ย Tall tall สูง Longer longer ยาวกว่า Shorter shorter สั้นกว่าหรือเตี้ยกว่า Taller taller สูงกว่า Longest longest ยาวกว่า Shortest shortest สั้นกว่าหรือเตี้ยกว่า Today we are going to learn about the comparing length in meters and centimeters. วันนี้นะคะเราก็จะไปเรียนรู้การเปรียบเทียบความยาวในหน่วยเมตรและในหน่วยเซนติเมตรกัน I have a ruler right here. Teacher มีไม้บรรทัดอยู่หนึ่งอันตรงนี้นะคะ And I also have three pencils. และ Teacher ก็มีดินสออยู่สามแท่ง This is pencil A. อันนี้เป็นดินสอแท่ง A. The second is pencil B. และอันที่สองนี้นะคะเป็นดินสอแท่ง B. And the last one is pencil C. และอันสุดท้ายก็เป็นดินสอแท่ง C นะคะ Look at the pencil A first. ดูที่ดินสอแท่ง A กันก่อน It is five centimeters. มันมีความยาว ห้า เซนติเมตรนะคะ Like you see อย่างที่นักเรียนเห็นตรงนี้เลย So ดังนั้นจะได้ว่า pencil A is five centimeters long. เราก็จะเขียนได้ว่าดินสอแท่ง A เนี่ยยาว ห้า เซนติเมตรนั่นเองค่ะ Look at the second one. ดูอันที่สองกันต่อเลยนะคะ It is eight centimeters. มันมีความยาว แปด เซนติเมตร So we will write it as ดังนั้นเราก็จะเขียนมาได้ว่า pencil B is eight centimeters long. ดินสอแท่ง B มีความยาว แปด เซนติเมตร And look at the last one. ดูที่อันสุดท้ายกันต่อนะคะ It is nine centimeters. ดินสอแท่งสุดท้ายมีความยาว เก้า เซนติเมตร So we will write it as เราก็จะเขียนมันได้ว่า Pencil C is nine centimeters long. ดินสอแท่ง C มีความยาว เก้า เซนติเมตรนั่นเองค่ะ You will see nine minus five equals to four. เก้าลบห้ามีค่าเท่ากับสี่ So that means ดังนั้นมันก็จะหมายความว่า pencil C is four centimeters longer than pencil A. จะเห็นได้ว่าดินสอแท่ง C นะคะ ยาวกว่าดินสอแท่ง A อยู่ สี่ เซนติเมตรนั่นเองค่ะ And nine minus eight equals to one. และ เก้าลบแปด มีค่าเท่ากับหนึ่ง So you will see pencil C is one centimeter longer than pencil B. ดังนั้นนะคะ นักเรียนก็จะเห็นได้ว่าดินสอแท่ง C เนี่ยยาวมากกว่าดินสอแท่ง B อยู่ หนึ่ง เซนติเมตรนั่นเองค่ะ Pencil C is the longest. เราก็จะได้ว่าดินสอแท่ง C เนี่ยเป็นดินสอแท่งที่ longest หรือยาวที่สุดนั่นเองค่ะ And the pencil A is the shortest. เช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าดินสอแท่ง A เนี่ยเป็นดินสอแท่งที่ shortest หรือสั้นที่สุดนั่นเองค่ะ We're gonna get one more example. เราจะไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างกันนะคะ Look at these pictures. ดูที่รูปภาพเหล่านี้ This is a bus, a car, and a boat. มีรถบัส รถยนต์ และเรือ The bus is eighteen meters long. รถบัสมีความยาว สิบแปด เมตร The car is six meters long. รถยนต์มีความยาว หก เมตร And the boat is thirteen meters long. และเรือมีความยาว สิบสาม เมตร We are going to answer this question together. เราจะไปตอบคำถามเหล่านี้ไปพร้อมๆกันนะคะ But first, I'm gonna translate them for you step by step. แต่ teacher จะแปลให้เด็กๆฟังไปทีละบรรทัดนะคะ The car is dot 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 meter shorter than the bus. รถยนต์สั้นกว่ารถบัสอยู่จุดจุดจุดเมตร So we are going to look at the car and the bus. เราก็จะไปดูที่รถยนต์และรถบัสกันนะคะ The bus is eighteen meters. The car is six meters. รถบัสมีความยาว สิบแปด เมตร รถยนต์มีความยาว หก เมตร So we will write it as เราก็จะเขียนมันได้ว่า eighteen minus six equals to six. สิบแปดลบหกมีค่าเท่ากับ หก นะคะ So we are going to put the six right here. ดังนั้นเราก็จะนำเลขหกมาใส่ไว้ตรงนี้กันเลย ประโยคนี้ก็จะหมายความว่ารถยนต์สั้นกว่ารถบัสอยู่ หก เมตรนั่นเองค่ะ Is that simple? ง่ายใช่ไหมล่ะคะ Look at the second. ไปดูที่บรรทัดถัดไปกันเลย บรรทัดที่สอง The bus is dot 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 meter longer than the boat. รถบัสยาวกว่าเรืออยู่จุดจุดจุดเมตร We are going to look at the bus and the boat. เราก็จะไปดูที่รถบัสและรถเออและเรือกันนะคะ The bus is eighteen meters. The boat is thirteen meters. รถบัสความยาว สิบแปด เมตร และเรือความยาว สิบสาม เมตร So we will write it as eighteen minus thirteen equals to five. เราก็จะเขียนมันได้ว่า สิบแปด ลบ สิบสาม มีค่าเท่ากับ ห้า นั่นเองค่ะ So we are going to put the five right here. ดังนั้นเราก็จะเขียนเลข ห้า ไว้ตรงนี้นะคะ เราจะได้ความหมายของประโยคนี้ว่า รถบัสยาวกว่าเรืออยู่ ห้า เมตรนั่นเองค่ะ Look at the third. ไปดูที่บรรทัดที่ สาม กันเลยนะคะ The boat is seven meters longer than the dot dot dot. เรือยาวกว่าจุดจุดจุดอยู่ เจ็ด เมตร So we are going to look at the boat. เราก็จะไปดูที่เรือกันนะคะ Which one is shorter than the boat? อันไหนสั้นกว่าเรือ So we got the car. เราก็ได้มาแล้วนะคะ นั่นก็คือรถยนต์นั่นเอง รถยนต์สั้นกว่าเรือ How short it is? แล้วมันสั้นเท่าไหร่ It is six meters. So we will write it as thirteen minus six equals to seven. แล้วมันสั้นกว่าเท่าไหร่เราก็มาดูนะคะ เอา สิบสาม ลบด้วย หก มีค่าเท่ากับ เจ็ด So we got the answer is the car. So we are going to put the car right here. เราก็จะนำคำว่า car ที่แปลว่ารถยนต์มาเติมมาเติมไว้ตรงนี้นะคะ เราจะได้ความหมายของประโยคนี้ว่า เรือยาวกว่ารถยนต์อยู่ เจ็ด เมตรนั่นเองค่ะ Look at the next. ไปดูถัดไปกันเลย The boat is shorter than the dot dot dot. เรือสั้นกว่าจุดจุดจุด We are going to look at the boat again. เราก็จะไปดูที่เรือกันอีกครั้งนะคะ Which one is longer than the boat? แล้วอะไรที่ยาวกว่าเรือ We got the bus. ก็ได้มาแล้วนะคะ ก็คือรถบัสนั่นเอง So we are going to put the bus right here. เราก็จะเติมคำว่า bus ลงไปตรงนี้เลยนะคะอืม Look at the next. ไปดูที่ถัดไปกันเลย But longer than the dot dot dot. เรือเนี่ยมันสั้นกว่ารถบัส แต่มันยาวกว่าใคร So which one is shorter than the boat? เราก็ไปดูว่าอะไรที่สั้นกว่าเรือ We got the car. So we are going to put the car right here. เราก็ได้มาแล้วนะคะ รถยนต์นั่นเองที่สั้นกว่าเรือ ดังนั้นเราก็จะนำคำว่า car ไปใส่ไว้ตรงนี้กันเลย ดังนั้นนะคะ ประโยคนี้ทั้งหมด teacher จะอ่านภาษาอังกฤษให้ฟังอีกครั้งหนึ่งและแปลไทยให้ฟังนะคะ The boat is shorter than the bus but longer than the car. ก็จะได้ว่าเรือสั้นกว่ารถยนต์ แต่จะอ๋อขอโทษนะคะ เรือ สั้นกว่ารถบัส แต่ยาวกว่ารถยนต์นั่นเองค่ะ The next และถัดไปนะคะในลำดับสุดท้าย The shortest object is the dot dot dot. สิ่งของที่สั้นที่สุดคือ Which one is the shortest? อันไหนมันสั้นที่สุด We got the car. ก็ได้มาแล้วนะคะ รถยนต์นั่นเองที่สั้นที่สุด So we are going to put the car right here. เราก็จะเติมคำว่า car ใส่ไว้ตรงนี้เลยนะคะ And the dot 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 is the longest object. และจุดจุดจุดเป็นวัตถุที่ยาวที่สุด Look here. ดูที่รูปภาพเหล่านี้นะคะ Which one is the longest? อันไหนเป็นสิ่งของที่ยาวที่สุดกันคะ So we got the bus. ก็ได้มาแล้วรถบัสนั่นเองที่ยาวที่สุด So we are going to put the bus right here. เราก็จะเติมคำว่า bus ใส่ไว้ตรงนี้กันเลยนะคะ Yeah, we have done. ในที่สุดนะคะ เราก็ทำตัวอย่างแบบฝึกหัดกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว Your homework is like this. การบ้านของเด็กๆนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลย Finally, it's time to do your homework. ในที่สุดนะคะ ก็ถึงเวลาทำการบ้านแล้วค่ะ Your homework is on the page sixty on the exercise F. การบ้านของเด็กๆนะคะ จะอยู่ในแบบฝึกหัดหน้าที่ หกสิบ แบบฝึกหัดข้อ F It's time to say goodbye again. Thanks for watching. See you again next time. Goodbye. และแล้วก็ถึงเวลาบอกลากันอีกแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ